วิธีที่จะเอาชนะคนที่ทำร้ายจิตใจของคุณ เคยไหมคะ อยู่ดีๆก็มีคนมาว่าให้ อยู่ดีๆก็มีคนมาตำหนิ อยู่ดีๆก็มีคนมากล่าวหาเราในทางที่ไม่ดี ถ้ามันเป็นแบบนั้น ให้คุณคิดแบบนี้ค่ะ สงสารเขา สงสารคนที่พูด รู้สึกว่าเขานั้นเป็นคนที่น่าสงสาร เพราะอะไร เพราะเขามีพลังลบอยู่เต็มตัว พลังลบในเต็มตัวของเขาน่ะ เขาไม่รู้จะอธิบาย ไม่รู้จะพูดอะไร คือเขาพ่นออกมาใส่ผู้คนที่อยู่รอบตัวเขา แล้วเราเป็นคนหนึ่งที่อยู่รอบตัวเขา เราจึงได้รับสิ่งนี้ แล้วเราก็ไม่ต้องรับสิ่งที่เขามากล่าวหาเรา มาว่าให้เรา เพียงแค่เราสงสารเขา รู้เข้าใจเขา และส่งคลื่นพลังงานที่ดีให้กับเขา ก็คือมีจิตเมตตาเขา รับรู้เข้าใจตัวเขา ไม่เป็นไร ส่งหรือว่าแผ่เมตตาให้กับเขา สิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเรา และตัวเขา เขาจะรับรู้คลื่นพลังงานดีๆที่เราส่งให้เขา เราไม่โกรธตอบ ไม่เป็นไร เราไม่โกรธตอบ เขาจะว่าอะไร มันเป็นเรื่องของเขา แต่เรื่องของเราก็คือรักษาอารมณ์บวกไว้ให้ดี ให้มีความสุข สิ่งที่เขาพูดให้เรา เราไม่ได้เป็นเหมือนที่เขาว่า เราจะไม่เสียใจ เราจะไม่โกรธ ไม่ถือโทษเขา ทำได้ไหมคะ อ่า เราต้องทำได้นะคะ ในสิ่งนี้ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเราและต่อตัวเขาด้วย ความรู้สึกดีๆ มันก็จะเกิดขึ้น และอะไรที่มันร้ายๆ ที่เขาส่งมาให้ มันก็จะเลือนหายไป เพราะเราไม่ได้ผูกใจเจ็บ ไม่ได้ไปด่า ไม่ได้ไปโต้ตอบคืน ค่ะ อ่า ถ้าเราทำสิ่งนี้ได้ เราจะอยู่ในสังคม อยู่ใน อ่า สิ่งแวดล้อมที่ดี และมีความสุขค่ะ แต่ถ้าเราไปโต้ตอบ ไปด่าคืน ไปว่าคืน เหตุการณ์มันก็จะรุนแรงขึ้น ดีไม่ดีก็จะไม่ได้พูดกันต่อไปเลย จริงไหมคะ ค่ะ จากเพจครูถาพลังแห่งการคิดบวกและภาษาอีสานค่ะ ขอบคุณมากค่ะ